ระวังคำสาปของซูเปอร์แมนนะครับ คุณเคยได้ยินเรื่องราวของคำสาปซูเปอร์แมนไหม มันคือคำสาปที่ว่ากันว่าใครก็ตามที่มารับบทซูเปอร์แมนนั้นจะต้องพบเจอกับเคราะห์ร้ายหรือว่าเรื่องราวร้ายๆในชีวิต เริ่มจากคนแรกครับจอร์จรีฟผู้รับบทซูเปอร์แมนจากภาพยนตร์เรื่อง Superman and the Mole Men และซีรีส์ชุด Adventure of Superman ในยุค หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ซึ่งเขาเนี่ยถูกพบว่า ตัวเองตายครับ แต่เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับ เพราะว่าไม่มีลายนิ้วมือบนปืน แล้วก็ยังไม่มีคราบเขม่านะฮะบนนิ้วมือของเขาด้วย ต่อมาครับผมคริสโตเฟอร์รีฟพระเอกจากซูเปอร์แมนสี่ภาค ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด จนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ที่เขาเนี่ยโชคร้ายมากๆ กลายเป็นอัมพาตจากอุบัติเหตุที่เขาไปขี่ม้า ก่อนที่เขาเนี่ยจะสู่ขิตนะครับในวัยเพียงแค่ ห้าสิบสอง ปีในปี สองพันสี่ ที่ผ่านมา หรือแม้แต่ลีควิกลีที่มารับบทเป็นซูเปอร์แมนในวัยทารก จากภาพยนตร์เรื่องซูเปอร์แมนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ก็สู่ขิตด้วยการใช้สารเสพติดในวัยเพียงแค่ สิบสี่ ปีเท่านั้น หรือจะเป็นเคิร์กอลินนะครับซูเปอร์แมนคนแรกในจอเงินในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งเขาเนี่ยตกอับมากในชีวิต ต้องรับงานเป็นพากย์เสียงนะฮะโดยที่ไม่มีเครดิตใดๆเลย จนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของชีวิต บางคนนะครับเชื่อว่านี่เป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญแต่ว่าหลายคนเชื่อว่านี่คือคำสาปที่เกิดจากแรงอาฆาตของสองผู้สร้างซูเปอร์แมนตัวจริง เจอร์รี่ซีเกิลและโจชูสเตอร์ ทั้งสองเนี่ยได้ขายลิขสิทธิ์ซูเปอร์แมนให้กับ ดี ซี Comics ด้วยเงินเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น หลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาถูกปฏิเสธสิทธิ์ครับ แล้วก็ประสบกับปัญหาด้านการเงินในชีวิต แม้ว่าในตอนนั้นเนี่ยซูเปอร์แมนจะทำเงินให้อย่างมหาศาลให้กับ ดี ซี Comics หลายคนจึงเชื่อว่าคำสาปนี้อาจจะเกิดมาจากความแค้นจากความอยุติธรรมนี้ ในเรื่องนะครับซูเปอร์แมนคือบุรุษที่มีพละกำลังมหาศาล แต่ว่าคนที่มารับบทนี้ กลับไม่สามารถหลุดจากโชคชะตาหรือว่าคำสาปได้คำถามคือถ้าหากว่าเป็นคุณนะครับ คุณได้มีโอกาสรับบทซูเปอร์แมนเนี่ยคุณจะกล้ารับบทนี้ไหม นอกจากดาราที่มารับบทเป็นซูเปอร์แมนแล้วนะครับ ยังมีคนอื่นๆอีกมากมายที่เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์ซูเปอร์แมนแล้วก็เจอกับเคราะห์ร้าย มีคลิปเต็มนะครับ ไปคลิกดูได้ที่หน้าช่อง